เอาขา มา เอาผมมา เอาหัวมา
เอาหัวมาด้วย ตายแล้ว มันน่ากลัวจังเลยเด็กคนนี้มันฆ่าตุ๊กตา แขนขาขาดด้วย โอ้โห หัวก็หลุดดู นี่ก็ขำขำน้องขำน้องเล่นตุ๊กตา
โอ๊ย มันมาตั้งหน่อยได้ไหมคะ
มันก็ตั้งดีๆสิลูก เออ เห็นไหมอยู่แล้ว หันหน้ามาถ่ายรูปกันนะเลย โอ้โห นั่งพร้อม โอ้โห น่านั่ง
ทำไมตลกจังเลย
<laughs> โอเคบ๊ายบายกล้องด้วยค่ะ อย่าลืม
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด
อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ แล้วก็กดกะอะไร
กดกระดิ่ง
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดกระดิ่งหนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอ้โห เลย จุ๊บจ้า <laughs>